แม่โอ้แข็งแรงแข็งแรงดีครับแม่แข็งแรงแข็งแรงโชคดีโชคดี <laughs> นี่ยกมือแข็งแรงแต่ตอนนี้นอนก่อนนะ <laughs> นี่ พักก่อน ห่มผ้าไว้ก่อนจะได้ไม่หนาว วันนี้แม่แต่เช้าผมไปไหนมารู้ไหม ผมไป ราชบุรี กับลูกสาวแม่เองภรรยาผม ไปทำไมไปตีราคาทรัพย์สินประเมินราคาที่ดินแปลงหนึ่งใหญ่มาก เขาอยากจะขายก็เลยไปดูว่าเขาควรจะขายราคาเท่าไหร่ดี ก็เลยต้องไปตีราคาไง คือสมมตินะ ถ้าเขาจะขาย เอาง่ายๆว่า100 ล้านนะ เกิดว่าจริงๆไปดูแล้วเนี่ยราคามัน120ใช่ไหม เราขายไปแค่ร้อยเดียวร้อยเดียวเนี่ยโอ้มันก็น่าเสียดายใช่ไหม ขาดทุนไปขาดทุนคนเดียวสิ่งที่เราควรจะได้คือ120เราขายแค่ร้อยเดียวก็เสียดายเงินใช่ไหม เนี่ยผมก็เลยไปตีราคาให้เขานะเพราะว่าค่าจ้างไปตีราคาเนี่ยนะที่ดินตรงที่ไปเนี่ยประมาณสักเกือบ400ไร่ ราคาประมาณ400 ล้านนะ ถ้าเกิดขายผิดไปสัก 10% 40 ล้านนะก็หลายตังค์นะ ใช่ไหม แต่ค่าจ้างไปประเมินเนี่ย ยังไงก็ไม่ถึงแสนนะ คุ้มเรียกค่าควายอย่าเสียดายเกลือ นะดังนั้นสมมติถ้าเกิดว่าที่ดิน ราคาออกมาตารางวาละ100 ล้าน แต่เรา ขายแค่80 ล้าน เราก็ขาดทุน ใช่ไหม ขายไปอย่างนั้นก็ ขายขาดทุนไป แต่ถ้าเราตั้งราคาไว้120นะแล้วขายไปเนี่ยมันก็ขายไม่ออกเพราะว่ามันแค่ร้อยเดียวใช่ไหม เนี่ยก็เสียรู้เขาอีกนะเสียเวลา นะแทนที่เราจะเอาเงินไปใช้หนี้100 ล้านเอาไปใช้หนี้ไป ลงทุนทางอื่นอะไรเงี้ยนะก็ ไม่ได้ใช้เพราะว่าเรา ขายไปก็ขายไม่ออกสักทีตั้งราคาแพงเกินไปอะขายไม่ออก รอถึงไม่รู้เมื่อไหร่ใช่ไหม ยิ่งรอเราก็ดอกเบี้ยกัดกินเราไปเรื่อยมาแย่เลย ดังนั้นก็ขายล้างหนี้ไปขายไปเพื่อเราจะไปลงทุนทางอื่นดีกว่าใช่ไหม แต่ถ้าเราขายต่ำกว่าราคาที่ควรจะเป็นนะเช่น ราคา100 ล้านไปขาย70-80 ล้านน่ะเราก็เสียรู้ใช่ไหม แทนที่เราจะได้100 ล้านเราได้แค่70-80ขาดทุนไปขาดโอกาสไป20-30 ล้านนี่ก็เสียดายตังค์เหมือนกัน นะดังนั้นถ้าเกิดว่ายิ่งทรัพย์สินราคาแพงนะอย่างที่บอกเนี่ยที่ไปเนี่ยประมาณสัก400เนี่ยเกิดว่าเราไป ขายไป ถูกๆเนี่ยนะ สัก 10% 40 ล้านเนี่ยก็หลายตังค์แล้วใช่ไหม เนี่ยดังนั้นเดี๋ยวเกิดจะจ้างผมไปตีราคาสักแสนหนึ่งไม่เกินนี้นะก็คุ้มที่เราจะรู้ว่าเนี่ยเราควรจะขายเท่าไหร่ จะได้รู้ว่าแถวนี้เขามีคนนอกซื้อขายกันเท่าไหร่มาแล้วนะแล้วมันเขาขายกันได้เท่าไหร่นะหรือตอนนี้มีคนเรียกขายอยู่เท่าไหร่บ้างนะเราก็จะรู้ว่าเราจะกำหนดราคาเราถูกไงใช่ไหมเนี่ยผมก็เลยไป สำรวจดูเบื้องต้นว่าควรจะ ตีราคาทรัพย์สินแปลงเนี่ยราคาเท่าไหร่ แต่เนี่ยเป็นทรัพย์สินที่อยู่ จังหวัดราชบุรี อำเภอสวนผึ้งไกลไหม จากนี่นะขับรถไปสวนผึ้งเนี่ย2 ชั่วโมง จากสวนผึ้งนะ ไปถึงชายแดนเลยนะ อีกประมาณ50โลใช้เวลาอีกชั่วโมงครึ่งเพราะว่าตรงที่มันแบบขับรถไปตรงนั้นอ่ะมันทางมันไปลำบากรถธรรมดาไปไม่ได้ อีกชั่วโมงครึ่ง แต่แค่50โลนะแต่ว่าจากผมเนี่ย แบบกรุงเทพเรายานนาวาเราเนี่ยไปถึงที่ สวนผึ้งเนี่ยนะ ที่ไปตีราคาเนี่ยก็แค่ประมาณสัก ไม่เกิน2 ชั่วโมง นะประมาณ100 กว่าโลเท่านั้นเองนะแต่ว่ามันแบบ ถนนอาจจะไม่ได้ รวดเร็วเท่ากับพัทยาไงอย่างพัทยาเนี่ย140โลนะก็ขับไป ใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงกว่าก็ถึงแล้ว แต่ทางด้านนี้ไปช้ากว่า เนี่ยดังนั้นเนี่ยนะก็เลยบอกแม่ว่าเนี่ยถ้าเราจะขายทรัพย์สินหรือไปซื้อทรัพย์สินเนี่ยก็ต้องไปตีราคาก่อนไปตีเองก็ได้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายแต่ว่าถ้าเกิดให้ผมตีราคาให้ผมจะได้ดูไงโฉนดที่ดินแปลงเนี้ยมัน ติดจำนองหรือเปล่า มันมีภัยถือของอยู่บ้างนะ แล้วก็มีภาระผูกพันอะไรหรือเปล่าคนซื้อก็จะได้สบายใจ คนขายจะได้สบายใจด้วยราคาที่ควรจะเป็นเนี่ยนะควรจะเป็นเท่านี้ สมมติเป็นราคา100 ล้านที่ต่างเลยนะแต่ทรัพย์สินแปลงนี้มันประมาณ400นะ สมมติถ้า100 ล้านเนี่ยอ่ะราคา ยุติธรรมควรจะเท่านี้100 ล้านแต่ว่าอาจจะต่อรองกันเนี่ยถ้าเกิดคนขายจำเป็นอยากจะรีบขายนะอาจจะลดลงมาหน่อย แต่ถ้าคนซื้ออยากจะซื้อแปลงนี้มากเลยเพราะแบบถูกโฉลกเขามากอาจจะซื้อแพงกว่า100 ล้านก็นิดหน่อย แล้วแต่การต่อรองแต่ราคาตลาดควรจะเป็นเท่านี้วิเคราะห์ดูแล้วพวกคือขายได้เท่านี้แล้วควรจะประเมินได้เท่านี้ใช่ไหมคุณอาจจะเป็นแปลงใหญ่กว่าเล็กกว่าแล้วก็อาจจะถัวเฉลี่ยกันไปเนี่ยดังนั้นควรจะเป็นอย่างนี้อย่างเช่นว่า แปลงนี้สมมติไร่ละล้านเนี่ยนะไร่ละ1 ล้านที่ต่างว่า อยู่ด้านหน้าติดถนนใหญ่ใช่ไหม มันอาจจะไร่ละ 4-5 ล้านแต่ข้างในที่เป็นทุ่งนาอะไรเงี้ยอาจจะไร่นึงแค่ ถูกๆนะไม่กี่แสนถัวเฉลี่ยมาแล้วมันก็ไร่ละล้านอย่างนี้เป็นต้น ใช่ไหมดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเนี่ยเราต้องมาคิดดูว่าที่แถวนั้นเขาขายกันยังไงบ้างซึ่งอาจจะไม่เหมือนกันเนี่ยบางแปลงขายแพงบางแปลงขายถูกบางแปลงขนาดเล็กขนาดใหญ่บางแปลงรูปร่างไม่สวยบางแปลงรูปร่างสวยบางแปลงอยู่ในซอยบางแปลงอยู่บนถนนใหญ่บางแปลงอยู่ถนนรองอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมเราก็เลยต้องมาดูว่ามันจริงๆมันควรจะเป็นยังไงเนี่ยผมก็เลยไปตีราคาทรัพย์สินอย่างนี้แหละ นะ บ้านแม่ที่อยู่ที่หนองแสงสระบุรีอ่ะ ขายที่ดินไปต่างๆไปใช่ไหมมีที่นาที่อะไรต่างๆเยอะเลยนะขายที่นาไปเนี่ยก็ ไปตีราคาเหมือนกันว่าควรจะขายได้เท่าไหร่อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น ยังไงถ้าเกิดว่าแม่จะให้ไปจะขายที่ดินตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะบอกนะเดี๋ยวไปตีราคาให้แม่จะได้รู้ว่าราคาที่ยุติธรรมทั้งสองฝ่ายเนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าผมก็เป็นกลางใช่ไหมไม่ได้ไปเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่ถ้าเป็นของแม่เองนะ ถ้าต้องการตีราคาให้มันเป็น ไปส่งธนาคารเนี่ยผมตีไม่ได้นะเพราะว่าผมกับแม่เป็นญาติกันใช่ไหมแม่เขยและลูกเขยกับ ลูกเขยกับ แม่ยายไม่ได้ต้องให้คุณก็ตีราคาให้ซึ่งก็ออกมาคงจะใกล้เคียงกันแหละเพราะว่ามืออาชีพเหมือนกันอย่างนี้เป็นต้น นะยังไงก็อย่าลืมได้ไหมนะก่อนจะซื้อจะขายทรัพย์สินต้องประเมินราคาก่อน ประเมินเองก็ได้หรือจะให้จ้างอื่นประเมินก็ได้แต่ประเมินเองมันเหนื่อยกว่าใช่ไหมเสียเวลาเหนื่อยนะถ้าไม่อยากจะเสียเวลาเหนื่อยก็จ้างบริษัทประเมินอย่างผมเนี่ยไปตีราคาทรัพย์สินได้ได้ไหมนะ